ว่าวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้นะฮะผมก็จะมา เล่นเกมอะไรเนี่ยCISIS I อ่านไม่ออกนะฮะ ก็ขออภัยนิดนึงนะฮะที่อ่านไม่ออก วันนี้นะผมก็มาเล่นแบบรหัส โอ้โห เสียงดัง รหัสเฟซของผมก็ ไม่มีใครเอาไปได้หรอก โอเคนะฮะ ก็อย่างที่พูดนะฮะ ก็ไม่สามารถ กันไปได้นะฮะ แต่ว่ามันจะมีสั่นอยู่นะหนึ่งสอง ทะเลม เรามารอกัน เข้าเกมเลย ชา โอเค วันนี้ผมอยู่คนเดียว พูดสบายๆหน่อย อยู่ไม่ทั้งคืนนะฮะ ก็มาสัก 4-5 ชั่วโมงนะ 4-5 ชั่วโมงนะฮะ ก็ น่าจะ แคสถึงจบพอดีเลยนะ โอเค ปืนเราก็ยังไม่จบไม่หมดนะฮะ โอเค เราจะมาเลือกห้อง เล่นกันเลยนะฮะ โอเค ด่านนี้เราไม่ชอบนะ ด่านแบบ ผีอะผี ใช่มันเป็นผีเราไม่ชอบนะ ด่านผีมาอีกแล้ว อาย เฮ้ยนี่แหละด่านนี้แหละ มันเป็นสไนนะด่านนี้นะฮะ โอเค ปั๊มทีมเหรอ ไม่ใช่เข้าไปโปนะครับ ไม่เอานะ เอาละ เข้าแล้วเข้าแล้ว เออ โอ้โหระเบิดไอชิปเป๋ง ไอชิปก่าย นี่แน่ ปลาเหรอปลาเหรอ เฮ้ย โอเค อุ้ยนั่นแหละโดนลุมนะฮะ พวกเราไปไหนเนี่ยโอ้ยได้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  โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่21ว่ะ นี่แน่ นักปาระเบิดเหรอ เอามีดไปกินอ้าย อุ้ยนั่นไง โดนระเบิดมันจัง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 24แล้วขออีก4ตัวขออีก4ตัวเพื่อน มึงมีระเบิดอ่ะ เราไม่มีอ่ะ อ้าย กูเองกูเองอ้ายอ้าย โอ้ยแหลกว่ะ แหลก 100% โอเค โอเค28แล้วชนะแล้วเว้ย แหมเดี๋ยวไปซื้อระเบิดมาเลยอ่ะเดี๋ยวลงทุนซื้อระเบิดนะ กะจะซื้อตัวละครผู้หญิงนะ ก็ไม่ดีกว่านะเราจะรอเติม อีกทีนึงนะแล้วก็มาสุ่ม ปืน พันเพชร yes เราจะมาดูกันนะฮะ เติมนี้นะฮะ อะไรได้พันเพชร600 700 800อันนี้มันคือกี่บาทกัน ไปดู บาท กี่บาทกันครับ อ๋อ707ได้ได้ดีได้ดีได้ดีเก็บเงินเลยนะเก็บเงิน ทันทีทันใด โอเค สุ่มฟรีอันนี้มาหลังจาก 5 ชั่วโมงใช่ป่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เอาล่ะ มากันอีกหนึ่งรอบ เออไม่เอาไม่มองข้ามเอ้ยเอ้ยเราสุ่มกันเลยดีกว่า ได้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 โอ้เย็ดแค่ยิ้นส่วน ขออีกที หู หู โอ้ เย็ดแค่ โอเค โคตรดีใจอะ โคตรดีใจครับ โอ้โห เหลือ 2 วันนะ โอ้ โอ้ยถาวรโอ้ย โอ้ย โอเค โอ้ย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 อันนี้อะ โอเคดีฮะ อะไรที่พ่อต้องการ เอาละมาหาห้องกัน โคตรชอบอะแบบมันใช้ได้อะ น่า เอาเข้าห้องนี้มันดีกว่า เต็มตัวเลย <coughs> แล้วก็มาเล่นกันเลยนะฮะ คือ ผมก็แบบ เพิ่งได้อ่ะ เข้าใจว่าโอ้โหโคตรดีใจอ่ะ แบบ มันใช่อ่ะ แทบร้องไห้ อย่าแหลกนะลูก โหแหลกว่ะ มาจ้า หายแหลกแล้วจ้า หายแหลกแล้วจ้า หวัดดีหวัดดี มีใครอยู่ไหม โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อือ โอ้ย โอ้ย ถือว่าได้อยู่นะฮะ ครั้งนี้นะ 8ละ เอ้ย มัน 8นะ เรา 9นะ โอเคก็ถือ ว่าเกือบเสมอ เอ้ย โอ้โห นี่ไง เย็ดเปียก อึ้ง อุ้ย อุ้ย มันยิงตรงไหน <coughs> อ๋อ ได้ ได้ดี ได้ดี โอ้ ได้ อย่างนี้ต้องถอน จังซีมันต้องถอน จังซีมันต้องถอน อยู่ไหนวะ ไหนมันอยู่ไหน อึ้ง จังซีมัน โอเค จัดไปเว้ย ไม่ให้แดกง่ายๆหรอกบอกตรง เล่นเหมือนไมน์คราฟเลย อื้อ นี่บอกแล้ว พี่มา เฮ้ยจ้า นี่พี่มาสายเกรียน อุ้ย เย็ดเข้ ตุยหลัง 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 อ้าว เจ็บปืนพี่ไอ้น้อง ผมนี่ขึ้นเลย เอ้ย หมายถึงแบบ ขึ้นหัวร้อนอะ ปืนมันไม่มีไงวะ มันไม่มีไงวะ มัน เอ้ย โอ้โห มันยิงโดน น่าเกิดไวด้วย ไม่ใช่เกิดไวดิ นี่นะ นี่ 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 เออ เอาไปหนึ่งดอก นี่ ขอหน่อย นี่ นี่ อุ้ย นั่นไงกูน่ากระโดดนะจ๊ะพี่น้อง ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ได้ดิ ได้ อุ้ย 20 แล้วเหรอ นี่ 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 ดูก่อน ดูให้เรียบร้อย นี่ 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 โอ้ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกหรอก อุ้ย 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 ปืนกู ได้ มีงี้ด้วย ได้ ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ บอกตรง ไอ้พวกชอบเก็บปืนอะ เอาเปรียบสังคม นี่ อ่ะ เจอแล้ว นี่ นี่ โอเค จัดไปเว้ย โอเค หุย นี่ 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 ลูดเลย ปึ้ง อยู่ไหนล่ะ ลงเลย ลงเลย โอ้ อยู่ไหนล่ะ เอาให้ยืนไม่ได้ อ้าว หนีไปที่อื่นแล้ว เอ้ย ไอ้เชี่ยไม่ได้ นี่ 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 โอ้โห โอ้โห รุมกูใหญ่เลย ฟู อ้าว มาทำไมเรา นี่ มาเรา เออ นั่นแหละ อุ้ย นั่นแหละ กูตาย 3-2 แล้ว ยึดไปเลยอ่ะ ยึดไปเลยอ่ะ บอกตรง เนียนอยู่ไหนล่ะ นี่ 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 นี่มาว่ะ โอเค นี่อย่างเดียวเลย ติดนี่ใครวะเนี่ย อุ๊ย นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว ปึ้ง ปึ้ง เดี๋ยวเห็นใครบางคน นี่ โอเค ไม่ตามล่าแล้วใช่ไหม โอเค จัดไปได้อยู่ นี่ นี่ โอเค ได้ชนะว่ะ <sighs> โอเคนะ ก็ใครที่อยากให้ผมรีวิวปืนอะไรนะ หรือว่าให้มาเล่นเกมนี้นะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างกันได้เลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ก็สวัสดีจ้า เย้